จากเหตุการณ์อุทกภัยที่ผ่านมา ได้มีสถานที่สำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ที่เสียหาย และมีดินโคลนตกค้างจำนวนมาก ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้ออกไปฟื้นฟู ล้างทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงเวียงกุมกาม ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อยสามสิบแปด ปี เป็นเมืองที่พญาเม็งรายได้สถาปนาให้เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของล้านนา ก่อนที่จะย้ายเมืองไปตั้งอยู่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่ในปัจจุบัน ด้วยเพราะน้ำท่วมครั้งใหญ่ จนทำให้น้ำปิงเปลี่ยนสาย เวียงกุมกามจึงล่มสลายจมอยู่ใต้ดินโคลน ซึ่งเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งล่าสุดนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้เข้าทำความสะอาดเวียงกุมกาม และศาสนสถานในพื้นที่ให้กลับมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกครั้ง
ในโอกาสวันนี้ ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยการประสานงานของท่านสจ.ปูน ได้ประสานงานไปทางท่านนายกวิชัยเทิดพงศ์นิสร นายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ได้อนุเคราะห์ได้ นำรถน้ำ แล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานของอบจ.ได้มาร่วมกันพร้อมกับเจ้าบ้าน ได้มาล้างมาพัดมาเพี้ยว ในนามของ เจ้าวาดวัดจังกำ ผู้นำชุมชนคณะสัตยาคณะกรรมการก็ขอเจริญพรขอบคุณ ท่านนายก วิชัยเลิศพงศ์อนุสรณ์พร้อมด้วย เจ้าที่ ที่ได้ นำรถน้ำมาทำความสะอาดก็ขอเจริญพร
ครับผมนายสมชาติวัฒนากล้า รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็ เร่งฟื้นฟูเมืองเชียงใหม่นะครับ บอกว่าจะเป็นขยะน้ำท่วมบอกว่าจะเป็นขี้โคลนขี้เปอะนะครับ หลังจากเก็บขยะนะครับ ในวัดจังกำนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ สร้างโดยพญามังราย อายุเจ็ดร้อยสามสิบแปดปีนะครับ น้ำท่วมตรงนี้ถือว่าสูงมากขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็รอบสองหนักมากคือคือมีทั้งขยะนะครับมีทั้งขี้โคลนขี้เปอะนะครับเต็มวัดเลยนะครับ วันนี้ก็มา ช่วยกันล้างรถอบจ.เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อตันในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ
หลังจากที่ได้มีเหตุอุทกภัยเกิดขึ้นในเขตของพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เวียงกุมกามซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในครั้งนี้นะคะหลังจากที่น้ำแห้งแล้วทำให้มีขยะตกค้างเป็นจำนวนมากกระทบถึงการท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวจึงได้นำเครื่องจักรและบุคลากรของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาฟื้นฟูเขตพื้นที่โบราณสถานเวียงกุมกามในครั้งนี้ด้วยการเก็บขยะทั้งหมดที่ตกค้างอยู่ในโบราณสถานและนำน้ำมาล้างให้เกิดความสะอาดเพื่อเป็นการฟื้นฟูการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเชียงใหม่และเป็นการบูรณะโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่นะคะดิฉันนางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรงหรือสจ.ปูนนะคะต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโบราณสถานซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่และได้อยู่คู่กับชาวเชียงใหม่มาหลายร้อยปีนะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ